ฮอนด้าแอคคอร์ด G6 ไฟเครื่องโชว์เวลาสตาร์ท วิธีเช็คให้ดูว่าสัญญาณตัวไหนเสีย อุปกรณ์ตัวไหนเสียให้มาช็อตขั้วที่ใต้คนขับ จะมีปลั๊กสองตัวสีฟ้าให้จิ้มดูนะครับ เอาสายไฟจิ้มรวมกัน จิ้มรวมกันอย่างนี้แล้วมานับโค้ดดู ไฟเครื่องกระพริบเร็วอย่างนี้คือหลักหน่วยนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อย่างนี้แปลว่าเสียตัวเดียว ถอดสัญญาณออกลองสตาร์ทดูนะครับว่าไฟโชว์ สตาร์ทติดปุ๊บ ไฟยังไม่โชว์ เนี่ยโชว์แล้ว นับโค้ดได้ 9 อย่างนี้น่าจะเป็นที่จานจ่าย เดี๋ยวจะไปดูที่จานจ่ายว่าทำยังไงได้บ้าง หลังจากถอดมาซ่อมพันสายไฟใหม่ สายไฟเปื่อยหมดแล้ว อาการก็ยังไม่หาย เลยเอาลูกใหม่มาลองเปลี่ยนใส่ดู สายไฟยังดีอยู่ไม่เปื่อย รถคันนี้ติดแก๊สด้วยสายไฟในรถค่อนข้างออกเกือบทุกชิ้น ต้องทำการเปลี่ยนปลั๊กหัวฉีดใหม่ เดี๋ยวจะลองใส่จานจ่ายตัวนี้ดูว่าไฟจะโชว์ไหม สั่งมาจากเชียงกงเป็นอะไหล่ญี่ปุ่น หลังจากเปลี่ยนจานจ่ายใหม่เข้าไปจะมาทำการลองสตาร์ทดู ว่าไฟเครื่องยังโชว์ไหม สตาร์ทติดได้ง่ายขึ้น รอสัก 10 วินาที ไฟเครื่องก็ไม่ขึ้นโชว์แล้ว แจ๋ว จานใส่ลูกเก่าน่าจะมีปัญหา ถ้าใครสนใจเปลี่ยนจานใส่ลูกใหม่แบบนี้ ติดต่อมาที่ร้านได้นะครับ พร้อมเปลี่ยนอยู่ที่ 3,000 บาท คันนี้ก็เสีย รอซ่อมพรุ่งนี้ คือการเปลี่ยนมู่เล่ใหม่ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดู